ตอนนี้นะครับ พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แพ็คของ พวกเครื่องใช้ไหนอันนี้ใช่ไหม พวกมีดโกนพวกแพมเพิร์สไม่ใช่แพมเพิร์สดิผ้าอนามัย
<laughs>
<laughs> แพมเพิร์สนะแปรง
สบู่ยาสีฟัน
แป้ง สบู่เนี่ยก็เอาไปประมาณนึงเมื่อวานก็ตรงนี้ก็หมดไปประมาณ 20,000 ตรงนี้นะ ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าค่อยๆทำแล้วกัน
วันนี้ทั่วสระแก้วไหมเสี่ยบิ๊ก
ทั่ว อันนี้นม
<laughs>
มานมอีก ทั้งหมด200ลัง
โอ้วันนั้นไปเห็นมีเด็ก200-300
ตอนนั้นไปโหเด็กเด็กเยอะมากแล้วเราไปน้อยไปแค่20ลังมันไม่พอ
มันไม่พอ
พอไปลงปุ๊บเกลี้ยงเลย เด็กทานรอเลย
<laughs> รอบนี้รอบที่สอง
รอบนี้รอบที่สอง
ครบแน่นอน
ไป อันนี้ก็นมอีก200ลังนะ200ลัง
โอ้โห
อันนี้ก็ เราซื้อจริงๆอ่ะ130แล้วก็พี่เจ๋งนะสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นนะฮะให้มาอีก70อันนี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรอหมูมาลงอีก
หมูอีก
หมูไก่อีกเมื่อวานซื้อไปทั้งหมด 50,000 น่าจะได้ประมาณสักกูว่าต้องมี 500-600 โลอ่ะหมูไก่รวมๆกันอ่ะ
วันนี้จะผัดข้าวเองทำข้าวเองไงเหรอ
เขาจะกินได้หรือเปล่า ผัดได้แล้วจะกินได้หรือเปล่าไม่รู้อีกเรื่องนึง
<laughs>
โอเคนะครับก็เดี๋ยว ไปตามจุดต่างๆนะครับพี่น้องก็ทักทายกันได้นะครับฝากแชร์ฝากประชาสัมพันธ์ให้บิ๊กสระแก้วด้วยครับสวัสดีครับ